พบสองเลยตัวน้อยนี่ปล่อยซะ
ใช่เบิ่งเวกก็พอด พุดนั้นเราโ
กำลังพดทุกคน โอเคมันนี่ก็มีต้มหอย แจ่ว นั่นกบ ผัดกบ ข้าวกันทุกคน
เป็นก็ ไปเพิ่นที่
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกับสู่ช่อง PhuThai lifestyle นะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไป หาเก็บหอยนะ เก็บหอยมาเฮ็ดกินข้าวเที่ยงนี่นะ จึงว่าฝนกับฝนตกลิ้น น้ำให้หน้าก็เต็มอยู่นะ เดี๋ยวเราสิ ไปหาเลาะเก็บ หอยเบิ่งนะ ว่ามันสิได้บ่ได้ไปติดตามรับชมแล้วกันทุกคนเลย หอยก็เป็นหอยปักกวางนี่แหละ ไปติดตามมากันทุกคน ฝนตกลิ้นนะ เราสิหาเลาะหาเก็บหอยโกงนะ หอยหน้าหอยโกงเนี่ยเนี่ย ฝนตกลิ้นนี่มันออกหลายได้ฝนตกไหม มันสิเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเราสิหาเลาะเก็บกันเมื่อต้มกิน ตอนเพลนะทุกคน ไป เป็นจังไดก็ไปติดตามรับชมกันทุกคนเลย นี่นี่หลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่หลายอยู่ สามตัวแล้วไปต้มมัน กินกับแจ่วมะนาวนะ แจ่วส้มๆจังหน่อยคัก ไปเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งสายนี้ก่อน จับแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวสิเลาะไป เบิ่งแถวกลางหน้านะ เพราะว่าแถวห้วยนี่มัน มันบ่จะเห็นเลย ขึ้นเมืองกลางหน้านี่ เดี๋ยวสิเอาหน่อไม้พร้อมนะ หน่อไม้กำลังปรุง มาหาแถวให้หน้านะบัดนี้ ฝนตกฝนก็ยังเล่นอยู่นะ หอยนี่ เห็นดูอยู่ได้นี่ หอยลายอยู่หอยลายอยู่ทุกคน โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย พบสอง ตัวน้อยนี่ปล่อยซะ ได้หลายตัวเลยนะ น้อยนะ นี่ทุกคน ใหญ่ๆเลย ลองที่ออกนะ ทุกคน วันนี้ก็เข้ามาเลย ก็ได้หลายตัวนะ ต้มกินตอนเที่ยงนี่แหละ ฝนก็ยังมาเศร้ายังเงียบอยู่ ไปหาต้มก่อนบัดนี้ เลยชมพอดีนะเฮ็ดชม
ใช่มือเวกก็พอดพุดนั้นเรา ไปเฮ็ดนาปลูกอย่างนี้อ่า ไถนา ฝนตกลงหลายแล้ว เป็นตาเฮ็ดพุดก็ยาก
กำลังพดทุกคน ปิ้งเขียด
ไปบ้านกลาง เป็นโง่ อืม ก็แหละ
โอเคมื้อนี้ก็มีต้มหอย แจ่ว นั่นกบ ผัดกบ ข้าวนำกันทุกคน
เป็นก็ ไปไปที่ กินแล้วเป็นยัก
เป็นยังกินอยู่
เออใบข้าว
มันจะไปหาดอกเจียวกุยนาแกงก็บ่ได้ไป
ขันงู
อืม
อืมไป
ไม้เห็นไหมตารถ
หืม
ไม้แล้วก็ตารถเห็นบ่ มันแกงให้โง่
เป็นโรคมันโง่ โง่แม่ขาวนี่ยังบ่เห็นมา
มากับกู้โง่กู้
กำหนด
ไอ้โหกู้ กู้ ถาม
กูก็ได้ กูโลก มาแต่
นะทุกคน หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เฮาก็สิขอตัวไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมนะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปทุกคน